สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครเสนอสรุปข่าวและกิจกรรมเด่นจังหวัดสกลนครเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มด้วยกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน จิตอาสาพระราชทานจังหวัดสกลนครจัดกิจกรรมจิตอาสาบริการประชาชนเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยข้าราชการจิตอาสาพระราชทานจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ประชาชนจิตอาสาและหน่วยงานราชการตลอดจนภาคเอกชนและประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าร่วมกิจกรรมโดยมีการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่บริการประชาชนให้บริการซ่อมบำรุงรถจักรยานยนต์ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนบริการตัดผมการฝึกอาชีพระยะสั้นกิจกรรมสันทนาการพร้อมจัดอาหารพระราชทานแจกจ่ายแก่ประชาชนและยังได้ลงพื้นที่เพื่อออกเยี่ยมบ้านพร้อมมอบถุงยังชีพพระราชทานให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวออกให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชนที่โรงเรียนบ้านคำแหวอำเภอพันนานิคมโดยมีนายพิสิทธิ์แร่ทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ซึ่งการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวในครั้งนี้ได้ให้บริการในการตรวจรักษาโรคทั่วไปการตรวจรักษาทางทันตกรรมบริการนวดแผนไทยเพื่อการรักษาและการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมพร้อมออกเยี่ยมคนพิการทางสายตาและผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ จังหวัดสกลนครโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนครร่วมกับเทศบาลนครสกลนครจากโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ประชาชนหรือเจ้าของสัตว์เลี้ยงได้รับการบริการสามารถเข้าถึงจุดให้บริการผ่าตัดทำหมันหรือฉีดวัคซีนได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุมให้มากที่สุด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอวาริชภูมิอำเภอพังโคนอำเภอเมืองสกลนครและอำเภอพันนานิคมรวมห้ารายเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจ ซึ่งภายหลังเกิดเหตุได้มีหน่วยงานต่างๆในพื้นที่เข้าไปตรวจสอบความเสียหายและให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการแก่ครอบครัวผู้ประสบภัยแล้วทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชหฤทัยห่วงใยในความเดือดร้อนของประชาชนเป็นอย่างมากโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ดำเนินการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆแม้แต่เพียงรายเดียวหรือคนเดียว พสกนิกรชาวจังหวัดสกลนครร่วมแสดงความจงรักภักดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานภาคเช้านำผู้ร่วมพิธีและพสกนิกรทุกหมู่เหล่าลงนามถวายพระพรชัยมงคลณอาคารพระราชทานเลี้ยงพระตำหนักภูพานราชนิเวศ ในช่วงเย็นที่หอประชุมวิโรจน์อิ่มพิทักษ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติประกอบพิธีทางศาสนามหามงคลซึ่งประกอบด้วยศาสนาพุทธศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลต่อด้วยพิธีกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินจากนั้นนำผู้ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มเงินพุ่มทองกล่าวถวายพระพรและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพร้อมร่วมเปล่งเสียงทรงพระเจริญสามครั้งด้วยความจงรักภักดี นายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันลงพื้นที่จังหวัดสกลนครณศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครตำบลม่วงไข่อำเภอพังโคน Kick Off เปิดงานการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวของเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยภายใต้โครงการเสริมสร้างศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์ข้าวชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการพัฒนาศูนย์ข้าวชุมชนให้มีศักยภาพผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีให้เพียงพอต่อความต้องการของคนในชุมชนและพื้นที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีการผลิตข้าวให้มีคุณภาพและการใช้ปัจจัยในการผลิตข้าวให้ได้ประสิทธิภาพเหมาะสมและถูกต้องลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกร ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดสกลนครโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนครจัดกิจกรรมปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามรูปแบบทวัชบุรีโมเดลสู่สกลนครโมเดลโดยกองทุนแม่ของแผ่นดินซึ่งมีคณะกรรมการหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินในจังหวัดสกลนครจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หมู่บ้านชุมชนเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอละหนึ่งคนรวม เก้าร้อยเจ็ดสิบ คนทั้ง สิบแปด อำเภอ ดำเนินการในสองจุด โดยจุดที่หนึ่งณหอประชุมที่ว่าการอำเภอสว่างแดนดิน และจุดที่สองณหอประชุมอเนกประสงค์ เทศบาลนครสกลนคร มีนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดกิจกรรม เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน จากเงินขวัญถุงพระราชทาน สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จังหวัดสกลนครแถลงข่าวปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดเข้มข้น โดยรวบสองผู้ค้าจนมุมขณะขับรถหลบหนีฝ่าด่านจุดสกัด ที่บริเวณถนนเส้นทางสกลนครกาฬสินธุ์ด้านหน้าสถานีตำรวจภูธรตาดโตน ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนคร โดยขับรถหนีไปไกลกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร ยึดของกลางเป็นรถยนต์กระบะ โทรศัพท์มือถือ และยาบ้าจำนวน หนึ่งแสน เม็ด พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรตาดโตนได้แจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองรายว่าได้ร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า โดยไม่ได้รับอนุญาต และเสพสารเสพติด พร้อมทำการสืบสวนขยายผล ติดตามจับกุมผู้ร่วมขบวนการอีกหนึ่งราย ดำเนินคดีต่อไป จังหวัดสกลนครจัดงานวันชรบหรือวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มอบรางวัลเชิดชูเกียรติและเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับชรบในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือเจ้าพนักงานด้วยความเสียสละอดทน กระตุ้นให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญของประชาชนจิตอาสาที่เข้ามาทำหน้าที่ชรบทำงานดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิด โดยมีนายวีรรัตน์ธีรมิตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธี และหมวดชรบดีเด่นในระดับจังหวัดได้แก่ชุดชรบอำเภอพังโคน ที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเซ็นทรัลศาลายา ตำบลบางเตย อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม จังหวัดสกลนครโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสกลนคร จัดงานแสดงและจำหน่าย สินค้าดีสกลนครสู่สากล สกล Global Market สองพันยี่สิบห้า โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเปิดงาน จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคัดสรรสินค้าคุณภาพ สินค้า จี ไอ จากผู้ผลิตผู้ประกอบการที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสกลนคร ทั้งสินค้าเกษตรแปรรูป ผ้าพื้นเมือง สินค้านวัตกรรม ของใช้ของประดับตกแต่ง ของที่ระลึก สินค้าสมุนไพร มาจัดแสดงและจำหน่าย เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้ผลิต ผู้ประกอบการสินค้าของจังหวัดสกลนคร ขยายช่องทาง สร้างอาชีพเพิ่มรายได้ ให้สามารถแข่งขัน และเชื่อมโยงการค้าได้ทั้งในและต่างประเทศ จังหวัดสกลนครสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ร่วมลงแขกตกกล้าดำนาปลูกข้าว ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีนางสาวจิราพรเบิกบานดีนายอำเภอเมืองสกลนคร พร้อมด้วยพันเอกบัลลังก์เสนีวงศ์ณอยุธยา รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสกลนคร นำบุคลากรในหน่วยงาน ร่วมกับส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนจิตอาสาคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านลาดกระเชอคุรุราชชูวิทย์ และชาวบ้านในพื้นที่ ร่วมกิจกรรม เพื่อเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ณ แปลงนาคุ้มบ้านจัดสรร บ้านลาดกระเชอ หมู่ที่ แปด ตำบลห้าง อำเภอเมืองสกลนคร นายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำในหนองหาน ซึ่งเป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังจากอิทธิพลของพายุวิภาในพื้นที่ โดยนำเครื่องสูบน้ำขนาด สิบสี่ นิ้วจำนวน ห้า เครื่อง ของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ดสกลนคร และเครื่องสูบน้ำขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วจำนวน สอง เครื่องของกรมชลประทาน โดยมีหน่วยงานของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสามร่วมปฏิบัติภารกิจในการติดตั้งไว้ที่บริเวณประตูระบายน้ำบ้านหนองบึง อำเภอโคกศรีสุพรรณ ทั้งบริเวณต้นน้ำและท้ายน้ำ เพื่อเป็นการระบายน้ำออกจากหนองหาน ไหลลงสู่น้ำก่ำ ไปยังแม่น้ำโขงให้ได้มากที่สุด เป็นการลดผลกระทบจากน้ำท่วมพื้นที่การเกษตร และเขตเมือง ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจของจังหวัดสกลนคร ที่บริเวณลานหน้าเสาธงศาลากลางจังหวัดสกลนคร ได้มีพิธีปล่อยคาราวานชุดเครื่องจักรกลปฏิบัติการในภารกิจ พิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง ภัยสงคราม ร่วมดูแลช่วยเหลือและอพยพประชาชน ในเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย ซึ่งเป็นภัยอันเนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังจากนอกประเทศ ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย ได้สั่งการให้ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ดสกลนคร ดำเนินการ ประกอบด้วยรถเครื่องกำเนิดไฟฟ้า รถบรรทุกน้ำอเนกประสงค์ รถตรวจการ รถบรรทุกขนาดเล็กสองตอน รถปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยพร้อมอุปกรณ์ รถผลิตน้ำดื่ม และรถประกอบอาหาร พร้อมเจ้าหน้าที่จำนวน สิบห้า นาย ด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร เปิดรับบริจาคสิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อส่งไปสนับสนุนกำลังพลและผู้อพยพในพื้นที่ชายแดน ซึ่งเปิดรับบริจาคมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา มีผู้นำสิ่งของมาร่วมบริจาคจำนวนมาก โดยได้มีการปล่อยขบวนคาราวานสิ่งของในชุดแรก เพื่อส่งไปชายแดนณจังหวัดสุรินทร์ และยังเปิดรับบริจาคอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทุกวัน จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย จังหวัดสกลนครร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสกลนคร ฝึกซ้อมแผนระบบความต่อเนื่องทางธุรกิจ บี ซี เอ็ม เอส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการจำลองเหตุการณ์กรณีมีพายุเกิดขึ้นในพื้นที่ ทำให้ต้นไม้ใหญ่หักโค่นทับสายไฟแรงสูงขาดหลายช่วงเสา ทำให้ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้าง โดยมีการระดมสรรพกำลังทั้งคนอุปกรณ์เข้าคลี่คลายสถานการณ์ซึ่งการฝึกซ้อมแผนดังกล่าวจะเน้นฝึกฝนบุคลากรให้มีความพร้อม สามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ บูรณาการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก ลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนในสถานการณ์วิกฤต ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนฤชาโคสาศิวิไล อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นพร้อมด้วยนางวาทินีโคสาศิวิไล ประธานชมรมแม่บ้านกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและคณะ ลงพื้นที่ให้กำลังใจตรวจเยี่ยมในการจัดการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นการดำเนินงานของสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จำนวนสี่แห่ง ในพื้นที่อำเภอกุสุมาน ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ทางด้านการศึกษา การแก้ไขปัญหาพัฒนาการของเด็กปฐมวัย อันเป็นการแบ่งเบาพระราชภารกิจ และข่าวสุดท้าย จังหวัดสกลนครจัดมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปีที่สอง ผนึกกำลังจากหลายภาคส่วน เพื่อร่วมขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคประชาชน โดยมีพลตำรวจโทพัฒนวุฒิ อังคณาวิน ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานเปิดงาน ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยมีลูกหนี้เข้าร่วมกว่า ห้าพัน คน รวมทุนทรัพย์กว่า ห้าสิบสาม ล้านบาท โดยผู้เข้าร่วมจะได้รับสิทธิประโยชน์ที่เป็นรูปธรรม ทั้งการลดดอกเบี้ยและเบี้ยปรับ การผ่อนผันชำระหนี้ การงดดำเนินคดี และการปลดภาระผู้ค้ำประกัน ทั้งในกรณีลูกหนี้ก่อนฟ้อง และหลังมีคำพิพากษา แล้วกลับมาติดตามสรุปข่าวและกิจกรรมเด่นจังหวัดสกลนครได้ใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ